สวัสดีค่ะทุกคนมีข่าวอัปเดตของลิซ่าค่ะ ลิซ่าขึ้นปกนิตยสาร W Korea ฉบับเดือนสิงหาคม ล่าสุดทาง Official นะคะ ก็ได้เปลี่ยนปกเป็นรูปลิซ่าเพื่อโปรโมทเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งทางใน Twitter YouTube Facebook เรียบร้อยเลยค่ะ บทสัมภาษณ์บางส่วนในนิตยสารนะคะ ลิซ่าก็ได้พูดถึงกระเป๋าแบรนด์เนมครั้งแรกด้วยนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยมีตั้งแต่ก่อนเดบิวต์อีกนะทุกคน ซึ่งได้ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยแนะนำกระเป๋า Celine ให้ค่ะ เมื่อเห็นแว็บแรกเนี่ยก็อยากได้ทันทีเลยนะคะ ก็ยังเล่าอีกว่า ตอนที่ไปที่ช็อปเนี่ยได้นั่งแท็กซี่ไปที่ร้านคนเดียวด้วยนะคะ ไปแต่เช้าเลยนะ และเป็นลูกค้าคนแรกของร้านด้วยค่ะ คนอื่นๆเนี่ยก็ดูสงสัยว่าเอ๊ะเด็กน้อยคนนี้เนี่ยมาทำอะไรถึงมาถามหากระเป๋ารุ่น belt bag นี้ เป็นกระเป๋ารุ่นคาดเข็มขัดสีดำนะคะ น้องบอกว่าปกติเนี่ยชอบหอบของเยอะแยะนะคะ ก็เลยจะเลือกกระเป๋าใบใหญ่หน่อย จะได้ใส่ของได้พอ และเพราะมันเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกของฉันนะคะ ฉันก็เลยจะทนุถนอมหน่อย ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนัก ก็เลยจะเก็บใส่ตู้มากกว่าค่ะ เมื่อถูกถามถึงความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลิซ่า เธอบอกว่าเพื่อที่จะมีความสุขทุกวันนี้นะคะ ฉันพยายามดูแลความสุขของตัวเองมากกว่าคนอื่นๆ ฉันตัดสินใจที่จะซื่อสัตย์ต่อความสุขของตัวเองโดยที่ไม่ทำร้ายผู้อื่นค่ะแล้วลิซ่าในวัย ยี่สิบหก ปีนั้นเป็นยังไง ฉันคิดว่าคงมีหลากหลายมุมมองที่คนอาจจะคิดถึงเวลาที่ศิลปินชื่อลิซ่าใช่ไหมล่ะคะ แต่สำหรับตัวฉันเอง ฉันมีความอิสระมากกว่าคนอื่นๆ ก็คือกินง่ายแล้วก็อยู่ง่ายค่ะ ในฐานะศิลปินที่ชื่อลิซ่าและลลิสามโนบาลแตกต่างกันอย่างไร และเหมือนกันแค่ไหน ฉันคิดว่าไม่แตกต่างกันมากนะคะฉันเป็นคนที่จริงใจโปร่งใสแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ คิดอะไรก็แสดงออกแบบนั้นเลย แม้กระทั่งเวลาที่เจอใครเป็นครั้งแรกเนี่ย ก็จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของตัวเองออกมาเลยนะ ฉันไม่ชอบที่จะต้องมาเสแสร้งทำอะไรให้คนอื่นมองว่าฉันดี ฉันแค่คิดว่าก็นี่แหละ เป็นตัวของฉันเองนี่แหละ เพื่อนๆก็มักจะบอกฉันว่าฉันเป็นคนดูสบายๆ ชิลๆ และหลายครั้งนะคะ ฉันก็ออกไปหาเพื่อนแบบไม่แต่งหน้าด้วยนะ แถมยังอยู่ในชุดนอนอีกด้วยนะคะ แล้วก็หัวเราะตัวเองด้วยนะคะ และอะไรคือความเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดของคุณในช่วงปีที่ผ่านมา น้องบอกว่าวิธีคิดค่ะ วิธีคิดของเราเปลี่ยนแปลงเมื่ออายุของเราเปลี่ยนไปใช่ไหมล่ะคะ ทุกวันนี้เนี่ยเวลาที่ฉันคิดถึงอะไรสักอย่างหนึ่ง ฉันจะคิดถึงสิ่งที่ฉันอาจจะทำมันไม่ได้แล้ว ถ้าฉันโตขึ้นมากกว่านี้น้องก็เลยเหมือนแบบอยากทำอะไรก็ทำเลยนะคะ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์บางส่วนค่ะทุกคน ลิซ่าก็ตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมานะคะ ดูจากสัมภาษณ์แล้วเนี่ย ทัศนคติน้องนะคะก็ดูโตขึ้นนะคะ มีความใส่ใจดูแลตัวเองมากขึ้น ทัศนคติก็ไปในเชิงบวกเสมอต้นเสมอปลายนะคะ เป็นเด็กคิดบวกตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ก็ยังจริงใจและก็น่ารักกับคนรอบข้างเสมอ ใครนะคะ ได้เป็นเพื่อนลิซ่าเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยจะได้รับพลังบวกจากผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ ลิซ่าอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วก็โตขึ้นทุกปีทุกปีนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีผลงานให้เราได้เห็นอีกถึงเมื่อไหร่นะ และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงต่อสัญญาด้วย ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอีกนะคะ แต่เชื่อว่าลิซ่าเนี่ยต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแน่นอน และไม่ยอมให้ตัวเองเสียเปรียบค่ะ เชื่อใจน้องได้เลยนะคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะ BLACKPINK Collab Starbucks เป็น Pink Collection สินค้าพร้อมเครื่องดื่มเริ่มจำหน่ายวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ ที่ร้าน Starbucks บางสาขานะคะ ในฮ่องกง อินโดนีเซีย เกาหลี มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไต้หวัน ที่ไทยแล้วก็เวียดนามค่ะ จนกว่าของจะหมดนะคะ คอลเลกชันเนี่ยเป็น limited นะทุกคน แต่ละอย่างก็คือน่ารักมากๆนะคะ ของมันต้องมีหรือเปล่านะ ดูเมนูนะคะ น่ารักน่าทานมากๆ มาดูราคาของแต่ละชิ้นกันบ้างว่าเป็นยังไงก็ประมาณนี้เลยค่ะ และดูแก้วของแต่ละคนนะคะ ที่สี่สาวเลือกมา น่ารักมากๆ แต่ของลิซ่านี่คือแบบเล่นงานแฟนคลับอีกแล้วหรือเปล่าทุกคน เลือกตัวที่แพงที่สุดด้วยนะเนี่ย สามพัน บาทแน่นะคะ ป้ายยากันสุดๆ ใครที่ชอบก็ไปตามกันได้นะคะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ